GTR แก๊งชิดโนเลมชิด
จับหมามึงเอาไปต้มกับอันชันมึงเป็นโมลิพี่กูเป็นโคนันสั่งลาบเป็ดเพื่อนกูบอกอร่อยจังแต่ว่ากูลืมไปเพราะกูยังไม่ได้จ่ายตังค์และภาษาไทยแต่พวกกูลิ้นพันลาบหมากับลาบแมวกูเอามาผสมกันเก็บบักหุ่งพวกกูเอามาตำพวกกูเอาไปตำไทยตำลาวพวกกูทำตำหวานตำข้าวตำป่าตำพม่าตำกัมพูชาตำรวมตำมั่วตำซั่วตำถั่วตำรั่วตำหมาตำแมวตำไก่ตำกาตำปูตำปลาตำรวจตำไม่รู้แล้วคิดไม่ออกอ๋อตาตีตกต้นตาลตีตายใต้ต้นตาลร้องร้องโอ้ยรอยักษ์รักยิงรอยิงลิงยักษ์ลิงรักรักยิงยิงรักยายกินลำไยน้ำลายยายไหลย้อยยายซื้อลำไยใช้ตังไปหลายร้อยปากกระพงทอดน้ำปลาพวกกูเป็นนายฮ้อยแต่ถ้าเกิดว่ามึงหลายร้อยกูหลายพันตอนอาบน้ำพวกกูก็ใช้ขันเดี๋ยวกูพาไปกินหมูหันหมูหันมันไม่ใช่หมาพวกกูเดินตีนเปล่ากันมามากกว่า10หลากูเป็นบิ๊กฟุตกูไม่ได้เป็นบิ๊กขาแต่ถ้าเป็นบิ๊กกัปนะมึงอย่าไปสรรหาอย่าไปสรรหาจำอย่าไปสรรคิดกูเป็นชูวิทย์กูไม่ได้เป็นชู
ค่ายลูกเสือกูมาเดินทางไกลไม่ได้เป็นทหารแต่กูอยู่ปักธงชัยมาผิดที่กูจะไปปะโคนชัยแล้วหมาแถวนี้มันเป็นหมาของใครมาแถวบ้านกูมันไม่ใส่กางเกงในมาจากลำลูกกากูจากบ้านมาไกลนั่งรถไปสกลแต่รถกูมีควันไฟพวกกูต้องซื้อปืนเลยแวะร้านอาไทยดำด้านหมดดำเงาหมดแบบสั้นหมดแบบยาวหมดพม่าตดคนลาวอดกูไม่กินหมอนทองพวกกูกินแต่ก้านยาวโดนสไลด์ขาหักบอกกรรมการไอ้เหี้ยนี่ฟาวคุณรู้อยู่ในดินเหมือนกับตัวตุ่นใน underground กูเคยเป็นไม้ขีดแต่ตอนนี้เป็นมนุษย์ต่างดาวนั่งรถไปลาดพร้าวแต่ทำไมโผล่อยู่คันนายาวโอนิกิริคุกกี้เสียงทายกินทอดมันหมูไม่กินทอดมันปลากายเป็นอนาคินเพราะว่ากูไม่ชอบทรายเหลือใบไม้ใบเดียวเหมือนพี่อีทวงไฟแก๊งสเตอร์จากกูฟัง BNK พูดผิด EBK ไม่ใช่แมทซี่พวกกูไม่กินชามาเต กูกินชามาเลยแล้วหมาดองเหล้ามันทำพวกกูเดินเซ ไม่ไหวพวกกูเดินเซพวกกูแค่สติหลุดแต่ไม่ได้เป็นเกย์โอ้ยเหี้ยไปอยู่ไหนไปเวิร์ดพวกกูเอามานั่งทำใหม่พอตอนที่พวกกูทำเสร็จกูไปนั่งต้มซุปเยื่อไผ่ชวนเสงเคียงพากันมานั่งกินต้มไก่แต่ว่ากูกินไม่ค่อยจะอิ่มกูเลยเข้าครัวไปลวกไข่ยิงลูกดอกทำมึงสลบเพราะว่าพวกกูว่าเป็นโคนันตกดึกมาพาไปจับกบพวกกูไม่มีสติสตางค์ซื้อนิดชินแล้วกลับขึ้นรถแต่กูลืมหมูสุกรโลกันอยู่ดีๆกูยืนบนโต๊ะมึงมองตรงนั้นกูเห็นอัมพันเจออัมพันจระเข้หันมาทางเน เจออัมพันจระเข้ พี่กูโยนน้ำปลาลงทะเล โยนลงทะเล พอพี่กูเดินเซ พี่กูเดินเซ
กอเอ้ยกอไก่ขอไข่อยู่ในเล้าขอขวดของเราขอควายเข้านาขอคนขึงขังคอละครังข้างฟ้างองูใจกล้าจอจานใช้ดีชอชิงตีดัง เย่ หยิบที่พลดแล้วกูโยนลงทะเลเพราะตอนนี้กูเดินเซเพราะว่าไม่มีสติฟันกูมันเหลืองไม่ใช่ท้องทุกคนถามทำไมท้องเพราะกูชอบทาด้วยกะปิมาอยู่ส่วนไม้อย่ามาซากับพวกกูถ้ากูหิวพวกกูวิ่งก็ไปฉีกให้พวกมึงหลีกพวกกูจะเดินพวกมึงสติพวกมึงเต็มพวกกูเกินเย่สติพวกมึงเต็มพวกกูเกินพวกกูไม่ปีกแต่ไม่บินพวกกูเดินกูขอเขาเพิ่มเพราะกูไม่อิ่มกูรอชื่อแม่มึงแม่มึงชื่อมะขินเย่เฮ้ยนี่อะไรโลเลโลเลเฮ้ยนี่อะไรโลเลโลเลแม่มึงชอบคนปัดเป๋กูเลยต้องไปปัดเป๋ยายคนนั้นบอกว่าน้ำซุปร้านแม่มึงไม่ได้ทำจากหมูเฮ้ย กูเลยไปสืบดู feel like โคนันเอ้ย โคนันคุงรู้จักไหม โคนันคุงมึงรู้จักไหม เย่ โคนันคุงนักสืบโคนันกูมากับจอมโจรคิด <laughs> มึงไม่รอดแน่มึงไม่รอดแน่มึงไม่รอดแน่